ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ กินกาแฟนะคะ โอ้ เนี่ย ไปยามบ่วงอีกแล้ว วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเย็นเท่าไหร่นะคะ FC ก็หนาวอยู่เนาะ แต่ไม่หนาวมากเหมือนวันก่อนนะคะ นึ่งข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียวขาวจูนพูนนะคะ ข้าวแห้งดีเนาะปีนี้นะ ขาวมากเลยนะคะ รอรถนะคะ FC ยังไม่เห็นเขาโทรมาเนาะว่าจะลงวันไหนนะคะ ที่ว่าจะฝากไปให้พี่สาวนะคะ ก็สี มีทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้านะคะ ฝากลงไปเนาะ อย่างละกระสอบนะคะ ฝากไปให้แม่ด้วยนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ กระสอบละ 400 ค่าฝากนะคะ FC สองกระสอบก็ 800 นะคะ เราก็เลยต้องใส่ให้เต็มกระสอบหน่อยเนาะ กระสอบละ 400 ถ้าเราใส่ครึ่งครึ่งมันก็ไม่ได้นะคะ ขึ้นอายแล้ว FC แป๊บเดียวนะคะ ขึ้นอายไวมากนะ ข้าวเหนียวนึ่งแป๊บเดียวก็สุกนะ มะม่วง เป็นดอกเต็มเลยนะคะ FC มะม่วงน้ำดอกไม้นะ เพิ่งเป็นต้นเดียวนะคะ ต้นอื่นยังไม่เป็นนะคะ ปกติแก้วขมิ้นเนาะจะเป็นดอกก่อนนะคะ ปีนี้แก้วขมิ้นยังไม่เห็นออกดอกนะ ก็จะมีนี่แหละ น้ำดอกไม้นะคะ ออกก่อนเลย <coughs> หนาวเย็น หนาวเย็นนะคะ แก้วขมิ้นยังไม่เห็นเป็นดอกเลยนะ เดี๋ยวป้าสาจะรดต้นมะละกอนะคะ มะนาวก็ยังไม่เห็นเป็นดอกนะคะ FC จริงๆ อ่ะ ต้นเล็กนิดเดียวมันก็เป็นดอกเป็นลูกแล้วนะคะ เห็นที่บ้านย่านะคะ แต่ต้นนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ เป็นดอกอยู่นะ เห็นเป็นดอกอยู่ทีเดียวนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ไม่เห็นเลยนะ แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยให้ตลอดนะคะ รดมะกรูดนะ ต้องดูแลดีๆ กลัวมันจะตายอีกเนาะ ป้าสาเคยเอามาปลูกหลายรอบแล้ว มันไม่เหลือนะคะ FC มันปลูกใส่น้ำรดปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะ แต่มันก็ยังตายนะคะ ซื้อที่เขาตอนมาปลูกก็ยังตายนะ อันนี้สับปะรดนะคะ ลุงเสือปลูกได้กินแล้วนะคะ ปีนี้ ได้กินแล้วหัวหนึ่งนะคะ หวานมากนะ รดน้ำเผื่อมันจะเป็นอีกนะ มันอยู่ใกล้ต้นมะกรูดนะ เวลารดน้ำต้นมะกรูดเราก็จะรดมันด้วย ไหล ป้าสาเปิดก๊อกเอา ไม่ได้เปิดปั๊มนะคะ มันก็เลยไหลค่อย นี่แหละน้ำก๊อกมันก็จะไหลแค่นี้แหละนะคะ ถ้าไม่มีปั๊มมันก็น้ำก็ไม่แรง บรรยากาศสวนยางนะคะ FC เขาเจ้ามากรีดยางเนาะ คุยกันอ้อมแอ้มอ้อมแอ้ม เหมือนแดดกำลังจะออกนะคะ สายๆ ก็จะเข้าไปนาอยู่นะคะ FC ไปแต่เช้าหนาวนะคะ ขี่รถไม่ไหวนะคะ ก็รอให้แดดออกแดดอุ่นนะคะ เราค่อยไปนะคะ ลุงเสือก็พยายามกลับอยู่ เมื่อวานได้นกนะคะ เมื่อวานได้นกตัวหนึ่งนะคะ ก็เลยแกง แล้วก็แบ่งไปให้ปู่นะคะ แล้วก็ได้ปลาไหลมาสองตัวนะ ก็แบ่งให้น้องแหม่มตัวหนึ่งนะคะ น้องแหม่มอยาก ไปหาซื้อถึงตลาดคำตากล้าไม่มีว่าซั่นนะคะ <laughs> น้องแหม่มอยาก พอดีลุงเสือก็ได้มาสองตัวนะคะ ก็เลยให้น้องแหม่มไปตัวนะคะ ป้าสาไม่กินเนาะ ลุงเสือกินคนเดียวนะ ปลาไหลนะคะ พริกลุงเสือ มีอยู่สองต้นนะคะ น้ำไม่ค่อยดีเนาะ ป้าสาก็เลยไม่อยากปลูกนะคะ FC มันเป็นดิน มันเป็นหินนะคะ เป็นหินลูกรังนะคะ มันต้องรดทุกวันเนาะ ถ้าเราไม่รดทุกวันมันก็แห้งนะคะ เพราะว่าดินนะก็อย่างเห็นนะคะ มันเป็น เดี๋ยวป้าสาใส่โคนต้นมะละกอไว้นะคะ มันกำลังเป็นลูกนะคะ ก็ต้องให้น้ำมันนะ ก็จะมีเครือฟักทองนะคะ ที่มันเกิดขึ้นเองนะคะ มีฟักทองแล้วก็มีฟักหอมนะคะ ฟักหอมก็เห็นอยู่ลูกนึงนะคะ ก็เลยต้องให้น้ำมันนะคะ รดน้ำ จักเครือมันอยู่หม่องใดบ้างเนี่ย รดแถวนี้แหละ เครือมันก็คงจะอยู่แถวนี้แหละนะคะ ข้าวก็น่าจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าสาจะปล่อยสายยางไว้นะคะ เดี๋ยวไปสายข้าวก่อนนะคะ ว่ามันอยู่แถวนี้แหละ เครือหมากฟักอะ เห็นมันเป็นอยู่ลูกหนึ่งนะคะ ใส่นอกเครือมัน โอ้ นี่เครือมันอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะเครือมัน นี่ ลูกไม่โตนะคะ ลูกไม่โต ลูกเล็กนิดเดียวนะ ผิวมันเริ่มที่จะขาวแล้วนะคะ มันจะแก่แล้ว เห็นหลังห้องบ่าวมืดนะคะ FC โอ้ เป็นหลายลูกเลยนะคะ ไม่ได้ปลูกเนาะ มันเกิดขึ้นเองนะคะ โอ้ ปีนี้เห็นเป็นลูกเยอะเลย หลายลูกเลยนะคะ เดี๋ยวหดน้ำมันก่อน ฟักหอม FC เวลาแกงมันจะหอมมากนะคะ ลูกกลมนะคะ ไม่ใช่ลูกยาวเหมือนแถวภาคกลางนะคะ เหมือนแถวกรุงเทพเนาะ ที่เราไปซื้อนะคะ ก็จะเป็นลูกยาวๆ นะคะ แบบนั้นมันไม่หอมนะคะ แต่ลูกกลมๆ นี่คนอีสานนะคะ นิยมปลูกกัน มันจะหอมนะคะ เวลาแกง หอมตั้งแต่ปอกเลยนะคะ ข้าวสุกแล้วก็รอทำกับข้าวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้จบคลิปด้วยนะคะ ไม่ข้ามด่านโฆษณานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ